ตื่นยังครับอ้วนยังค่ะ งั้นหมาเหรอตอบแชทเนี่ยผัวอ้วนครับ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปริม อี พี หนึ่งร้อยแปดครับผม ล่าเริงเหลือเกินทำไมถึงล่าเริงก็เขามีสปอนเซอร์ไงเต้ World of Warship เขากลับมาแล้วคุณผู้ชม หลังจากหายกันไปนานนะครับผมใครที่สนใจกำลังมองหาเกม พี ซี เรือรบมันๆแน่นอนฮะ World of Warship ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเข้าไปกดสมัครสมาชิกก่อนใส่โค้ด B O O M รับของพิเศษมากมายเยอะแยะไก่กองท่านผู้ชมไปกดกันก่อนไปของฟรีชาว PRIMKUNG อย่างเราไม่พลาดหรอกรู้กันอยู่นี่มองตานี่รู้ใจเลยนะ ย้ำกันอีกครั้งหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันอยู่แล้วสำหรับเกม World of Warship เนี่ยนะครับเป็นเกมเรือรบเป็นเกมแนว Free to Win นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเติมเงินนะครับถึงจะเล่นเก่งเกมเนี่ยวัดกันด้วยฝีมือและทีมเวิร์กยิ่งเราพาเพื่อนมาเล่นเนี่ยจับแขนจับขาเพื่อนเรามาเล่นเนี่ยนะครับคอคุยกันตลอดเนี่ยนะครับผมสบายแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบอย่างผมเนี่ยเข้าไปหาเพื่อนใหม่ได้นะครับผมในเกมเนี่ยมีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนทั่วโลกคุณผู้ชมความสนุกที่หลากหลายครับทั้งประเภทของเรือรบนะครับผมภารกิจต่างๆโหมดต่อสู้ต่างๆเนี่ยนะครับผมมีอัปเดตอย่างสม่ำเสมอนี่อยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชมฮะมาเข้าสู่รายการพักสมองของเรานะครับผมก่อนจะเริ่มรายการถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองก็ต้องถอดมันทิ้ง กูจะพูดเสียงเบาทำไมเนี่ย <laughs> ก็นี่มันรายการพักสมอง ไปเขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าทำแล้วไม่ใช่เด็กดีต่อยเข้าไปที่หน้าครูอะไม่ดีฮะ <laughs> น้องยังแยกแยะได้นะต่อยหน้าครูมันไม่ดีนะฮะถือว่าเป็นเด็กที่ใช้ได้แสดงว่าหนูมีความคิดอย่างนี้จริงๆเหรอยัดเข้าไปที่หน้าครูฮะ <laughs> ไม่เอาไม่ดีไม่ใช่เด็กดีเด็กดีเด็กดีนะ <laughs> แชร์ภาพนี้ โดยไม่มีเหตุผล อย่าไปทำกันนะแต่ถ้าไม่ไหวอีกเรื่องไม่ดี <laughs> พูดคุยนะไม่ใช่ใช้กำลังนะครับมันไม่ดีนะฮะถ้าไม่ไหวก็อีกเรื่องไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> ครูพละเอาเด็กนักเรียนวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆอบอุ่นร่างกายเด็กขี้แอกมึงโชว์ใครวะถ้ากูถามมึงจริงอะ <laughs> ครูเขาก็บอกอยู่ว่าจ็อกกิ้งเบาๆอบอุ่นร่างกาย เข้าใจไหมมึงเข้าใจเขาว่าเบาๆปะมึงแอกใครอ่ะมึงแอกใคร <laughs> มึงโชว์หญิงเหรอฮะ กลัวท่อนนี้นะเต็ม TikTok อะ มึง act ทำไม นายสล็อตครับผม มันแถมหลอดมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะให้ดูดนะ ไม่ได้อะไม่ได้ โอ้ แล้วเขาแถมมาทำไมอ่ะหรือว่าซื้อน้ำมาด้วยเออซื้อน้ำมาด้วยในถุงนี่ที่ผมแบบจินตนาการเป็นฉากเลยนะหยิบน้ำขึ้นมา เฮ้ย ไม่น่าจะฮาว่ะถ่ายรูป ไม่ใช่นี่โกนหนวด ถ่ายแล้วแชร์หนึ่งแล้วลงอ่ะ จริงๆอ่ะซื้อเป็ดโปเขาไม่ได้แถมหลอดนะครับปกติเขาแถมเป็นช้อนนะ ช้อนก็ไม่ใช่อ่ะแถมเป็นแก้ว ไม่ใช่ไวยพจน์เพชรพืช เบาสมองไม่ได้นะ รับพนักงานแคชเชียร์อายุ สิบแปด ปีแต่ต้องมีประสบการณ์การทำงานมา ยี่สิบ ปีก็ต้องทำตั้งแต่เป็นอสุจิฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำงานแต่อยู่ในไข่พ่อเลยนะ ขอแชร์ขอแชร์อันนี้ดีอะ ทำงานแต่อยู่ในไข่เลยคิดดูว่าขยันแค่ไหนอะเออออกมาก็มีประสบการณ์เลย ใครที่ติดตามหน้าเฟซผมเนี่ยนะครับผมก็อาจจะโดน spoil ก่อน ขอโทษ ตา ฮะเขาไม่ทำอุปกรณ์เหรอ โอ้โห เป็นเมดซะแล้ว ยังไม่ได้นอนเลยครับจ่า เข้ามา follow เข้ามาติดตามกันได้นะครับผมเอเลนเยเกอร์นักประดิษฐ์อุปกรณ์ระดับโลกนะเขา world class แล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณแล้วผมจะบอกให้นะ โอ้ขายเสื้อด้วยเหรอเฮ้ย ไอ้เชี่ยน่าโดนสักตัวว่ะหมดยังอันนี้อันนี้หมดยังเฮ้ยลายนี้เท่ไม่ไม่ไม่ใช่ ไอโพซื้อมาใส่กันป่ะมีไซส์กูไหมเนี่ยโอ้ยไซส์ผมน่าจะ สี่ เอ็กซ์ แอล เลยฮะ อ้วนนะผมขอเวลาอีกสองเดือน เดี๋ยวจะอ้วนกว่านี้ให้ดู ตัวเล็กสเปคใคร นกกระยางเหรอ ผู้หญิงขาเล็กอะ โธ่สเปคใครครับเนี่ยรายงานตัวด้วยนะฮะ มึงทำกุญแจหล่นท่อมึงสบายเลยมึงให้ผู้หญิงคนเนี้ยเอาตีนล้วงไปหยิบกุญแจมึงได้เลยได้เลยนะ ดีวะวันนี้ดีจัดอะต่อแค่เธอบ่นว่าหิวขนม
เราก็พร้อมขนไปให้เธอ
คุกฮะ
เหมาไปทั้งลาวเลยทำเพื่อเธอขนาดนี้ยังไม่รักกันอีกหรอ อย่าลืมไปเยี่ยมกันด้วยนะ ข้าวผัดกับโอเลี้ยงอะมันคู่กัน
เอ่อถ้าจะสั่งนี่ต้องสั่งทางไหนครับ
ก็ทางบกนะฮะ น้ำพริกแคบหมูยายน้อยอะ
บ่นด้วยนะ
ขายไม่ค่อยได้เลย
เขาไม่ทิปยายก็ดีแค่ไหน ผมแม่งไม่ได้สั่งสักทีจะสั่งจะสั่งไม่ได้สั่งสักทีท่านผู้ชมเนี่ยผมเคยทักไปเออรบกวนสั่งซื้อแคบหมูหน่อยครับเน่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 เขามีราคานะเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าเขาบอกว่าเคี้ยวแล้วฟันแตกอะจริงไหม สำคัญยิ่งอื่นใด อย่าพลาดฮะเข้าขายของแป๊บหนึ่ง <laughs> World of Warship คุณผู้ชมลิงก์อยู่ด้านล่างกดเข้าไปสมัครใส่โค้ดของฟรีเพียบอ่ะ
อาหารฝรั่งเศสยุคลุงตู่
ปลาละละกระปลองอะ ปลากระป๋องอะ โอ้โห จัดจานแล้วน่ากินเลยอะ คิดแล้วแม่งเศร้าอะ สู้ๆแล้วกัน
พ่อแม่ขา นี่แฟนหนูค่ะ
ตายแล้วไปทำท่าไหนถึงมาคบกันได้เนี่ยท่าหมา เอ่อ ดีไหมฮะ กูไม่รู้แก้ตัวให้ไงเลยฮะท่าหมา มันคืออะไรครับ ไปเวใสเลย มีมจากสมปอนนะ ไม่ต้องเอาเบอร์แปลกโทรมาง้อ เราทำใจตั้งนานแล้ว
เออไม่ได้โทรมาง้อ
ไม่ต้องมาพิมพ์อะไรทั้งนั้น เราไม่อยากคุยกับเธอ
คือโทรมาจะถามว่าอยู่บ้านไหม
ไม่ต้องมาหาเรา เราทำใจได้แล้วคือผมมาส่งพัสดุเก็บเงินปลายทางครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับผม
อยู่บ้านนะเข้ามาได้เลยฮะ
มันน่าฮะคิดว่าแฟนมาง้อบอกนะไม่ใช่ ช่วงนี้ถ้าใครอกหักก็ ตั้งสติกันนิดนึงอกก็หักช็อปก็ช็อปนะฮะก็ดูกันดีๆด้วย โถพ่อคุณ โอ้โหดูชื่อแฟนเพจดิประเทศไทยใครก็ได้อะ เงินเข้า นี่คือเงินออก เมมจะเต็มมาคิดดูแล้วกันนะ ยังไงช่วงนี้ประหยัดประหยัดใช้เงินกันแบบ ระวังตัวกันนิดนึงนะครับเป็นห่วงนะฮะ ซื้อบ้านให้เอาปะทำไมอ่ะเห็นไม่ค่อยอยู่บ้านเลยอ่ะชอบมาอยู่ในใจเราตลอดเลยเอาไปเล่นบ้างดีกว่าซื้อบ้านให้เอาเปล่า เห็นไม่ค่อยอยู่บ้านรู้ได้ไงอ่ะวันนี้ออกมาบ้านแฟนขนาดแม่เรายังไม่รู้เลยอย่าบอกใครอ่ะ ไว้ ไอ้เต้าอ้วง เขาไม่ค่อยอยู่บ้านนะเขาอยู่บ้านผัวบอกนะ ยอก อย่าคิดมากแชทเป็นของเหลว ลูกค้าอยากได้ลายกระเบื้องที่บ่งบอกถึงความมีอันจะกินของคนในบ้านจัดไปฮะโอ้โห โคตรรวยเลยอะ เดินผ่านหน้าบ้านนี่ บ้านนี้มันเหลืองจริงอะ มันรวยมันรวยไม่ปรึกษาใครเลยบ้านหลังเนี้ย ชิบหายกันช่างอะ ผมบอกท่านผู้ชมถอดสมองดู รายการเนี่ยคุณไม่เอาอะไรกับมัน เมื่อบอกเชฟว่าเอาข้าวน้อยๆวาซาบิทั้งก้อนเลยอะ เคยได้ยินคำว่าก้านสมองอักเสบไหมฮะนี่แหละฮะบอกฮะไม่ใช่ จุ่มโชยุหน่อย ผมบอกเลยก้านสมองคุณขาดเลยเป่ง ผลโกมุโกมุผลเมลาเมลาและนี่คือผลพาราพาราฮะจริงฮะ มึงแดกเข้าไปกี่ลูกวะกูถามจริงเหอะ มึงกินเข้าไปกี่สวนฮะมึงกินเข้าไปเท่าไหร่มึงคายออกมาเดี๋ยวนี้ อินอินนะอินนะ มีมอนิเมะ วี สอง อินนะ ไปเถอะไปไปซะไปให้ไกลๆไป ตื่นยังครับอ้วนยังค่ะ งั้นหมาเหรอตอบแชทเนี่ยผัวอ้วนครับ ผัวเขาตอบฮะ ไปเรียกเขาเต้าอ้วน ปัง ให้ขำๆนะอย่าซีเรียสนะฮะ เดี๋ยวนี้อ้อยมันออกมาเป็นลูกแล้วเหรอฮะ แกน่าจะลืมเปลี่ยนป้ายท่านผู้ชมให้อภัยกันได้ไหมตอนเช้าอาจจะขายอ้อยสดไงเออน้ำอ้อยอะไรอย่างนี้ตกเย็นลืมเปลี่ยนป้ายให้โอกาสกันบ้างเนี่ยเบอร์เบอร์ช่วงนี้ทำงานกันเยอะนะฮะพ่อตามเราเจอได้ไงอ่ะ กลับบ้านเราเหอะ
เจ้าของก็คงรักมากนะและดื้อด้วยนะเนี่ยชอบหนีออกนอกบ้านนะก็เลยจัดเบอร์ไว้กลางหลังเลย
ยศก่อนเข้าร้านเชิญท่านวัดไข่ก่อน
วัดไข่คือยืนให้เดาะเลยเหรอ อ่ะเดาะเลยอะ เหลือจะเชื่อฮะคุณผู้ชมฮะเหลือจะเชื่อฮะ ไอ้สักมีมไอ้สักมีม no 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 นี่แหละฮะที่โลกต้องการตัว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะของเขาดีจริงๆอ่ะเออ Thailand number one นะ มา
General quarters.
เยี่ยม bro มันพูดว่าอะไรวะ เดินหน้าเต็มกำลังท่านผู้ชมโซนใหญ่อยู่ซ้ายครับผม yeah yeah bro yeah มันพูดอะไรอีกวะ เราเดินหน้าเต็มกำลังเลยครับผมเดี๋ยวเราไปสมทบกับเพื่อนด้านซ้ายนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมุดรูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปที่ล่องนี้อะล่อง เออล่อง <laughs> ยังไม่เจอนะคุณผู้ชม จะพูดเสียงเบาทำไมวะ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวน่าจะโผล่มาจากด้านขวานี่ไงครับเอาตัดหน้ากูอีกหูสีเหลืองแป๋นแหลนมากฮะนี่ผมส่งเครื่องบินไปลาดตระเวนนะครับ โอเคเจอแล้วท่านผู้ชมในแผนที่ขอดูหน้าตาเรือหน่อยดิ โอ้โหไกลว่ะท่านผู้ชมไกลมากฮะโอ้โหแล้วฝั่งเราเริ่มเปิดฉากโจมตีแล้วครับผมแต่ผมยิงยิงไม่น่าถึงคุณผู้ชม ไม่น่าโดนคุณผู้ชมผมดูจากระยะแล้ว เขาเรียกว่าลองเชิงลองเชิงก่อน โอ้เรือคันนี้แตกนะครับ ไปแล้วลำหนึ่ง เน้นๆคุณผู้ชมดูเม็ดนี้อ่ะ คุณผู้ชมดูเม็ดนี้ มาบเขาให้โดนนะไม่โดนเลยลงน้ำ ผมกล่าวแล้วเม็ดนี้ยังไงลงกลางลำ ฮึบ กลางน้ำฮะ แก้ตัวท่านผู้ชมขอแก้ตัว เน้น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  เน้นเน้น ว่าไง เหลืออะไรอะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโนตัวเจอว่ะโนตัวเจอว่ะ ว้าวว้าวว้าวเชี่ยมาเต็มเลยว้ายว้ายโดนยิง ไหนอยู่ได้อยู่ เรือพี่มันหนาไอ้น้องมันหนาเหมือนหน้าเจ้าของ กูขอคืนอ่ะเม็ดนี้ โอ้ย เชี่ยนิดเดียว ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมกลับลำเรือฮะอุ้ย เจ็บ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  แค่คันคันในนม แผลแค่นี้ มันแค่คันคัน มันแค่คันคัน โอ้ย สงสัยหิวปลาฮะยิงเอาปลาก่อน ขอเลยเน้นๆลูกนี้วุดมาเยอะแล้ว เม็ดนี้ เม็ดนี้เพื่อเธอเม็ดนี้เพื่อเธอ ไป ว้าว มาโอ้ยโดนอยู่นะโดนอยู่นะโดนอยู่นะ missile กูไปแดกไป ตอร์ปิโดครับตอร์ปิโดไปแล้วครับผมตอร์ปิโดผมเตรียมเตรียมระเบิดเลย ต่อให้มันด้วยกระสุนด้วย เต็มเต็มว้าว โอ้ยมันเบี่ยงครับท่านผู้ชมโอ้โหมันเล่นแบบมันเล่นแนวรู้มากไงมันเบี่ยงหนี เออ เต็มลำโอ้โห ไปแล้วตอร์ปิโดไปยาวเลยนี่ โอ้รอบนี้ได้ทีมดีด้วยฮะผมถึงบอกไง ไม่ต้องเติมคุณมันเน้นทีมเวิร์กเกมเนี้ย เรียบร้อยต๋อมเดี๋ยวต๋อมแน่ลำนั้นอะลำสุดท้ายครับเรียบร้อยคุณผู้ชม ผมมาเลย ใครที่สนใจนะครับผมอยากจะเล่นเกม World of Warship ลิงก์อยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยอย่าลืมใส่โค้ด B O O M ด้วยนะครับผมรับของมากมายนี่เหลือให้เลือกเยอะมากท่านผู้ชม detail เรือดีๆคุณผู้ชมดูดิ อย่าพลาดนะวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกันนะ